สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดสำหรับคนเกิดราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกันย์ การงานของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะคะ ไพ่ห้าถ้วย บางคนทำงานในองค์กรอาจจะรู้สึกสับสนว่า เอ๊ะ อยากจะลาออกจากงานดีไหมในช่วงนี้ รู้สึกเหนื่อยๆกับภารกิจหน้าที่ที่ได้รับก็จะขอแนะนำเขาว่าอย่าเพิ่งลาออกเลย เพราะคุณอาจจะสมัครงานไว้ก่อนหน้านี้ จะเป็นช่วงที่อาจจะมีคนมาให้ไปทำงาน หรือเมื่อไปพูดจาเจรจาเรื่องของผลประโยชน์ หรือเงื่อนไขอาจจะยังไม่ลงตัว เพราะงั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองตรงบริษัทเดิมนี้ไปก่อนนะคะ หรือถ้าคิดอยากจะไปขยับขยายลงทุนเอง คุณก็ยังมีความกังวลเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนอยู่ค่ะ ใบที่สองคือไพ่ราชินีไม้เท้า งานประจำคุณมีโอกาสนะคะ ที่เจ้านายจะเห็นผลงานของคุณ ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่สิ่งที่คุณทำคุณก็จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าใครสมัครงานไว้ที่ผ่านมาอาจจะได้งานที่ไม่ถูกใจหรือเรื่องของเงื่อนไขยังอึมครึม แต่ว่าโอกาสที่จะได้งานดีๆ ได้ตำแหน่งดีๆ ได้ผลประโยชน์ดีๆ มีแน่นอนค่ะ บางคนก็มีเรื่องของรายได้ประจำและรายได้เสริมเข้ามาอีก ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ผลประโยชน์มันอยู่ตรงหน้าก็ยังอดทนได้ดีค่ะคุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีหรือทีมงานที่ดีเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ใบที่สามค่ะ ราชินีเหรียญ เขาก็จะบอกว่าอนาคตข้างหน้า เอ๊ะ ถ้าจะออกไปทำธุรกิจเองจะดีไหม อันนี้ขอตอบว่าธุรกิจที่เรื่องของการส่งออกการค้าระหว่างประเทศ อันนี้จะแนะนำค่ะว่าให้ดูเงื่อนไขดีๆ แต่คุณก็คงจะต้องหาพันธมิตร หาคนช่วยเหลือหรือหาหุ้นส่วน แต่คุณก็จะมีหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือถ้าเป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าอยากจะขยับขยายธุรกิจ หรือบางทีจะเป็นเรื่องว่า ธุรกิจเก่าเนี่ยรายได้มันอาจจะผันผวน คุณก็กำลังอยากจะเรียนรู้ธุรกิจใหม่ อันนี้คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในส่วนของไปปรึกษาผู้รู้ หรือเข้าไปสู่โหมดของการสัมมนานะคะ อบรมวิชาความรู้ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของเงินทุน ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยกับการหาเงินมาหมุนเวียน แต่ก็คุณก็มีคนสนับสนุนนะคะ การจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ศักยภาพของคุณและชื่อเสียงเก่าของคุณเนี่ยก็จะทำให้คุณสามารถต่อยอดธุรกิจใหม่ๆได้ คุณก็จะมีโอกาสมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุน และทำให้การงานของคุณก้าวหน้าด้วยเช่นกันค่ะ การเงินไพ่ใบแรกค่ะ สองไม้เท้า ถ้าคุณลงทุนอะไรไปก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะร่วมหุ้นกับใครซื้ออะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอผลตอบแทน รอเงินปันผลอาจจะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ หรืออันนึงก็คือถูกเลื่อนการชำระไป แต่ก็มีโอกาสที่จะได้ค่ะ ในเคสที่คุณให้คนหยิบยืมเงินไป อันนี้ก็ยังไม่ได้รับชำระเต็มเท่าไหร่คุณยังอยู่ในช่วงของการที่ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆ เพราะเหมือนคุณจะต้องเอาเงินเก่าออกมาใช้ เพราะว่าเงินที่คุณคาดหวังเนี่ยมันจะได้ช้านะคะ หรือได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ใบที่สองค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ ถ้าหากคุณทำธุรกิจนะคะ คุณมีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะบางทีจะเสียค่าใช้จ่ายในด้านของ การประชาสัมพันธ์การขยายกิจการคุณกำลังวิ่งเต้นที่จะ ขอยื่นกู้ในด้านของมาขยับขยายโครงการทางการค้าขายของคุณคุณก็มีโอกาสจะได้รับการพิจารณาค่ะ บางคนก็มีเรื่องของรายได้เข้ามานะคะไม่ไม่ว่าจะเรื่องของงานประจำและก็อาชีพเสริม มีโชคลาภแบบไม่คาดฝันใบที่สามอัศวินดาบในช่วงนี้เขาก็เตือนนะคะว่าการเงินของคุณนะยังอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงคือได้มาแล้วจ่ายไปยังเก็บไม่ได้จะต้องระวังให้มากค่ะบางทีจะต้องติดตามจะต้องมีขัดแย้งกันอยู่เรื่อยกว่าจะได้เงินมาเพราะฉะนั้นเขาเลยเตือนคุณค่ะว่าช่วงนี้จะทำอะไรอย่าทำที่มันใหญ่เกินไปหรือถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จังหวะของเราคุณก็ชะลอไปก่อนได้ค่ะความรักคนโสดไพ่ใบแรก The Magician ค่ะคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีคนเข้ามาให้ถูกใจแหละแต่จริงๆอาจจะแบบถูกใจคนนี้แต่คนนี้ยังไม่ถูกใจคือเขาเรียกว่าถูกใจอีกคนนึงแต่คนที่เราไม่ถูกใจก็มามาชอบมาจีบเราเสียเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็จะบอกว่าคนโสดก็อย่าไป คาดหวังมากนะคะกับคนที่ตัวเองรู้สึกดีๆนะคะหรือบางทีคนโสดก็จะกลายเป็นคนที่คนอื่นเขามองว่าไม่เอาใครสักคนเลยเลือกมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณอาจจะ ยังไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเหมือนกันหรือคนโสดก็ยังจะยังอยากจะอยู่ในสถานภาพโสดอยากจะคบหาดูใจหรืออยากจะ มีเพื่อนฝูงมากมายอย่างนี้ไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีบ้างที่จะแอบชอบใครสักคนแอบปลื้มปลื้มใครสักคนที่ตัวเองก็ไม่กล้าที่จะบอกมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะใบที่สองค่ะเก้าเหรียญคนที่คนโสดรู้สึกปลาบปลื้มเนี่ยคนคนนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจนกับคุณหรือเขาไม่ได้มีท่าทีอะไรมากเขาหรือเธอก็แค่รู้สึกว่าเออเป็นเพื่อนกัน คุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไปมากกว่านะคะหรือบางทีคุณก็ต้องระวังค่ะว่าไปเจอคนที่ไม่ค่อยที่จะคบกับใครง่ายๆปิดกั้นตัวเองหรือมีอดีตที่ขมขื่นแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจกับใครนะคะใบที่สาม ไพ่หนึ่งไม้เท้าการที่คุณจะคิดที่จะแบบเริ่มต้นกับใครสักคนหรือเป็นความรักที่ถ้าได้รักแล้วก็อยากจะให้มันยั่งยืนให้มันถึงขนาดเออเป็นคู่ครองกันอันนี้ยังอยู่ในช่วงของการผันผวนอยู่ตลอดเวลาการเอาแน่นอนไม่ได้หรือไปคบกับคนที่ ยังไม่อยากจะมามาใช้ชีวิตกับเราเหมือนกันแล้วตัวคุณเองก็ยังมีอะไรที่จะ ต้องทำอีกเยอะนะคะก็โดยภาพรวมคนโสดก็สนุกกับหน้าที่การงานมากกว่าค่ะความรักคนมีคู่ไพ่ใบแรกคือแปดดาบความอึดอัดความทุกข์ทรมานที่ได้รับมาที่มันสะสมมาจะเป็นช่วงที่การใช้คำพูดกับคนรักเริ่มจะไม่หวานแม้แต่ตัวของคุณเองนะคะก็รู้สึกอยากจะมีอารมณ์ที่ว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่ฉันอยากจะลุกขึ้นมาพูดอะไรสักทีอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็ทำให้ขัดแย้งกันเพราะมันเกิดจากคุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจมาก่อนหน้านี้มันเลยทำให้ความเครียดสะสมพอเวลาที่คุณอยากจะพูดมันกลายเป็นว่า ผิดเวลาหรือเราเป็นคนผิดซะอย่างนั้นใบที่สองค่ะ The Tower ระวังอารมณ์ของคนรักเหมือนกันค่ะ เพราะว่า The Tower นี่พร้อมจะบวก พร้อมจะต่อสู้ พร้อมจะสะท้อนกลับ แรงมาแรงกลับ ถ้าคุณพูดอะไรแล้วเนี่ย จากที่เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ หรือเป็นลักษณะของการถูกบอกเลิกนะคะ เพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของความรัก ใบต่อมาใบที่สาม ราชินีพระจันทร์ ความรักของคุณมันวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของคนรอบข้างญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวพันแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดและทำให้คุณทุกข์ใจที่สุด ก็คือเรื่องของมือที่สามที่ยังก่อกวนให้ครอบครัวของคุณมีความทุกข์ทำให้อยู่กันแบบหวาดระแวง และถ้าไปต่อกันได้ก็จะเป็นการไปต่อแบบ ทะเลาะกันอยู่เรื่อย เป็นการไปต่อแบบอยู่ด้วยกันแบบหวาดระแวง หรือพูดนิดหน่อยก็อารมณ์ไม่ดีใส่กัน นะคะ เพราะงั้นถ้าจะให้แนะนำนะคะ ช่วงนี้ก็ ถ้ายังมีความสัมพันธ์ที่ดี หรือยังรู้สึกดีๆต่อกัน การอยู่กันคนละมุมหรือแบบ ทิ้งระยะห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ เพราะเวลาถ้าพูดตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดี อาจจะกลายเป็น ทำให้เกิดอารมณ์ที่แบบพูดจากันแบบ มีทิฐิมานะแล้วทำให้แตกแยกกันได้ ก็ลองใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งแล้วเมื่ออารมณ์ดีทั้งคู่นะคะ ลองมาปรับความเข้าใจ ความรักจะได้เดินไปต่อ สุขภาพไพ่ใบแรกค่ะสิบเหรียญ คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ แต่คุณอาจจะมีปัญหาจากคนรอบข้างนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้ ใบที่สองไพ่ The Temperance ก็ระวังเรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวน การเดินทางก็ตรวจสอบยวดยานพาหนะให้ดีๆนะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ ใบที่สามคือแปดไม้เท้า ในช่วงนี้คุณอาจจะกำลังกังวลใจเรื่องของการขยับขยายหน้าที่การงาน สิ่งที่คุณกลัวคือกลัวมันจะขาดทุน กลัวว่าถ้าไปข้างหน้าแล้วมันจะดีไหม เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกหลายๆอย่างที่ว่าช่วงนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาด้วยจิตใจของคนเกิดราศีกัน เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เมื่อมีอะไรต้องทำเขาต้องเดินหน้าต่อค่ะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปข้างหน้า หรือคุณจะกลัวความผิดพลาดอย่างไรก็แล้วแต่ คุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหานั้นไปได้ค่ะ ฝ่าฟันแล้วมันทำให้คุณมีความสำเร็จ เขาเรียกว่าอย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งลาภผลการเงินของคุณค่ะ ถูกใจคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม ช่อง YouTube โชคชะตาMoonmaker เชื่อเถอะค่ะว่าใจคุณนั่นแหละเป็นผู้ตัดสินนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ